สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวยพาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายที่ดินวิวกังหันลมบนเขาค้อค่ะ เป็นที่ดินในโครงการที่ดินจัดสรรซึ่งแบ่งแปลงไว้ตั้งแต่เริ่มต้น 180 ตารางวาขึ้นไปค่ะ ตั้งอยู่ตำบลทุ่งสมออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ เหมาะสำหรับสายสุขภาพสายธรรมชาติ ที่เบื่อความวุ่นวายกับชีวิตในเมือง สร้างบ้านที่นี่ตื่นมาพร้อมกับวิวเขา มองเห็นวิวกังหันลม อากาศที่นี่เย็นสบายตลอดทั้งปี เฉลี่ยอยู่ที่ 10-18 องศาเซลเซียสค่ะ ที่นี่คือสวรรค์บนเขาค้อกับความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางอยู่ที่ 720 เมตร ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอด เป็นที่ดินโครงการคุณภาพบนเขาค้อที่เจ้าของมาดูแลพาลูกค้าชมเองในทุกๆแปลงเลยค่ะทุกแปลงที่แบ่งไว้จะมองเห็นวิวกังหันลมและวิวเขาแบบพาโนรามา จะนั่งจิบกาแฟตอนเช้าหรือดูดาวยามค่ำคืนก็ฟินสุดๆเลยค่ะ ชอบพื้นที่ที่เป็นเนินธรรมชาติรับลมชมวิว หรือจะเป็นพื้นที่ที่ติดคลองลมเย็นสบาย ยังมีพื้นที่วิวสวยๆให้เราได้เลือกอีกค่ะ ทำเลที่ตั้งเข้าจากถนนทางหลวงแผ่นดินเข้ามาเพียง 700 เมตร ใกล้เซเว่นและตลาดทุ่งสมอเพียง 2 กิโลเมตร จะหาของกินหรือว่าของใช้ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ สาธารณูปโภคก็วางไว้ให้พร้อมสำหรับการสร้างบ้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถนนคอนกรีตที่กว้างถึง 8 เมตร ไฟฟ้าระบบน้ำพร้อมใช้งาน มีสังคมเพื่อนบ้านที่ดีค่ะ และมีความปลอดภัย ราคาถือว่าดีเลยค่ะ ตารางวาละ 12,000 บาท ราคาก็ยังเจรจาตรงกับเจ้าของได้ค่ะสำหรับแปลงที่ดินที่ขายไปแล้ว 70% ของพื้นที่ ผู้ซื้อมีทั้งสร้างบ้านพักตากอากาศ มีโซนพื้นที่ที่มีความเงียบสงบเหมือนที่เราเห็นในวิดีโอนี้นะคะ และยังมีโซนพื้นที่เพื่อการลงทุน